นะครับก็เรียนว่าอย่างนี้ครับว่า ในช่วงนี้นะครับก็จะมีคนเนี่ยเริ่มเดินทางกันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เนี้ยนะครับเป็นวันหยุดติดต่อกันหลายวันที่ทางรัฐบาลชดเชยเรื่องวันสงกรานต์ให้นะครับก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ ไม่ดื่มนะครับแล้วก็มาขับนะครับ แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเพื่อนร่วมทางนะครับซึ่งจะช่วยลดในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยได้มากเลยนะครับดีกว่าที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเราต้องมาตามในการที่จะต้องมารักษาดูแลกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ส่วนสิ่งที่สำคัญตามมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำพรบนะครับเราจะเข้าใจใช้คำพูดกันว่าทำพรบเนี่ยก็คือการทำประกันภัยบุคคลที่3นะครับซึ่งเป็นกฎหมายเนี่ยกำหนดว่ารถ ที่มาวิ่งบนถนนเนี่ยนะครับจะต้องทำนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำในช่วงแรกๆนะครับพอระยะต่อมาเนี่ยก็จะไม่ต่อซึ่ง ผมเรียนว่าเป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วงเพราะว่า เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยนะครับ ความคุ้มครองเนี่ยมันจะไม่มีเพราะว่ามันขาดอายุนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำความคุ้มครองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็มีการปรับแก้นะครับถ้าเสียชีวิตเนี่ยก็คุ้มครองถึง 500,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็จะบรรเทา เรียกว่าความเดือดร้อนของคนที่ประสบเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่กระทำผิดเสียเองหรือ ผู้ที่ เป็นบุคคลที่3ที่ไม่ได้รู้เรื่องกับเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งตรงนี้ ถ้าเรา ทำกันเรียบร้อยนะครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุก็จะคุ้มครองแต่ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ย เขาจะไปเรียกกองทุนนะครับกองทุนของประกันภัยอันเนี้ย เขาจะจ่ายให้ก่อนแต่ท้ายที่สุดเขาก็ต้องมาฟ้องทางแพ่งเรียกเอาจากผู้ที่ เมื่อสอบสวนแล้วเป็นผู้กระทำผิดยังไงก็ตามต้องจ่ายแล้วก็จะเดือดร้อนนะครับผมคิดว่าถ้าเราทำไว้ก็จะคุ้มครองแล้วก็เราไม่ต้องมาเดือดร้อนจากการที่เมื่อเกิดอุบัติเหตุแต่ทางที่ดีที่สุดก็คือไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับก็คือการไม่ขับรถเร็วนะครับไม่ดื่มแล้วขับแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนร่วมทางนะครับ